เสียดายที่ผมยังเป็นเด็กอยู่ จึงยังบริจาคไม่ได้ที่หน่วย รับบริจาคโลหิตในโรงพยาบาลผู้คนเวียนกันมาบริจาค ไม่ขาดสายทุกคนมีความคิดตรงกันคือ การบริจาคโลหิตสามารถ ช่วยชีวิตคนที่ ประสบอุบัติเหตุป่วยเป็นโรคร้ายและก็ไม่ได้โลหิตไป ช่วยได้ทันเวลาก็อาจทำให้เสียชีวิตได้
อ่านอะไรเหรอ
โลหิต ทุกคนก็มีความคิดเห็นตรงกันคือการบริจาคโลหิตสามารถช่วยชีวิตคน ที่ประสบอุบัติเหตุป่วยเป็นโรคร้ายแรงถ้าไม่ได้โลหิตไปช่วยได้ทันเวลา ก็อาจทำให้เสียชีวิตได้โลหิตที่บริจาค ออก ไปร่างกายก็สามารถสร้างใหม่ก็เคยได้ในเร็ววัน แต่ก็ ชีวิตเสียไปแล้วก็เสียเลย ไม่ได้การสร้างใหม่ช่วยกันคนละไม้คนละมือเช่นนี้ เป็นการทำบุญ ยิ่งใหญ่ประการหนึ่งระหว่างที่ พ่อกับแม่บริจาคโลหิตผมเดินมา สำรวจทั่วโรงพยาบาล ผมจะทำอะไรดีหนอเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้บุตรคน ที่ผมรัก มาก ที่สุดในชีวิตนั่นไงผมคิดออกแล้วที่โรงพยาบาลมีกล่องรับบริจาคเงิน